สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบผมดรสมนึกนนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการสอบกพนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกพประกาศรับสมัคร สอบ แปดแสน ตำแหน่ง เพราะนั้นวันนี้เราก็คงพูดกันเรื่องนี้ต่อสักนิดหนึ่งนะครับ ในเครือข่ายของดรสมนึกนนธิจันทร์เนี่ยนะครับ ทั้งกลุ่มครูผู้ช่วย ข้าราชการพลเรือน แล้วก็ตำแหน่ง ทหารช่างอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการฝ่ายพลเรือนเนี่ยมันจะเป็นฝ่ายที่ไม่ใช่ตำรวจกับทหารเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ใช่อาจจะมีเพิ่มเติมเช่นตุลาการอัยการเนี่ยพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตำแหน่งของพลเรือนเนี่ย ก็จะมีที่เหลือนะครับใน สิบห้า ประเภทที่เราพูดกัน เพราะฉะนั้น ในตำแหน่งพวกนี้นี่จะมีการสอบคัดเลือก ครับประเภทภาคกใน ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือน กรกฎาคมใช่ไหมครับที่เราทราบข่าวกันไป ซึ่งตอนนี้คนที่สนใจสมัครก็คงจะสมัครกันจนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสมัครเสร็จก็จะต้องแสดงตัวก็คือส่งเอกสารหลักฐานไปเพื่อที่จะสอบ ซึ่งเราก็ทราบกันแล้วว่าเขาก็จะมีการสอบช่วง แรกเนี่ยเป็นประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เพราะนั้น ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น อนุปริญญาก็คือปปช ปปส อปท หรืออ อนุปริญญาเนี่ยนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งเพื่อที่จะสอบในหลักสูตร ที่อาจจะไม่ไม่ถึงขั้นยากนะครับ แต่ว่า ปริญญาตรีปริญญาโทก็ยังมีอยู่ในระดับนี้เพราะว่าปริญญาตรีปริญญาโทนี่คาดว่า จะเยอะ นะครับ ก็เลยต้องมีสอบสองช่วง แล้วหลังจากนี้อีก สิบห้า วัน ก็คือประมาณ สิบสี่ กรกฎาคมก็จะสอบในตำแหน่งระดับปริญญาตรี ปริญญาโททั้งหมดนะครับที่เหลือ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่จะสอบนี้เนี่ย เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปพอสมควรแล้วว่าเครือข่ายของเรานะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายของ ติวเตอร์ของจุฬาของเกษตรศาสตร์ แล้วก็นิด้าและรวมทั้งม.พระนคร นะครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเนี่ย ส่วนส่วนสำคัญนะครับ ซึ่งตัวนี้ เราเตรียมการที่จะ Live สดนะครับ ประมาณสักวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ อาจจะเป็นช่วงบางทีอาจจะเป็นช่วงกลางคืนบางทีนะครับก็ให้คนที่สมัครใจเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นดูว่าจะเอาเวลาราชการหรือจะเอาเวลานอกเวลาราชการเพื่อความสะดวกของพวกเราที่จะเข้าติว นะครับ ก็จะเป็นการติวภาคก ใน สองสาม วันเนี่ย จะพูดให้ครบทุกเรื่อง เรื่องละละประมาณสองรอบนะครับเรื่องละประมาณสองรอบวิทยากรก็ สองอย่างละสองคนเรื่องละสองคนแต่ว่า ในวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปกลุ่ม กลุ่มวิชา คิดวิเคราะห์เนี่ยเราจะ ให้วิทยากรคือให้เยอะกว่าหน่อยประมาณสี่ชั่วโมงนะครับที่เหลือเป็นภาษาอังกฤษกับ ความรู้และการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเอาอย่างละสอง สอง ชั่วโมงหรือสองพีเรียดก็พอเพราะว่า ก็ค่อนข้างจะห้าสิบคะแนนจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าคิดวิเคราะห์นี่สามตอนเนี่ยยากทุกตอนเพราะนั้นก็เราก็จะให้วิทยากรได้แสดงแนวแนวความคิดข้อคิดเห็นแล้วก็ตัวอย่างข้อสอบนะครับให้พวกเราได้ดูว่าตัวอย่างข้อสอบของกพเนี่ย มันจะเป็นตัวอย่างข้อสอบที่มาตรฐานสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ข้อสอบหลายๆชุดเพื่อที่จะไปไว้ศึกษาทำความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็เปิดเข้าไปในกลุ่มไลน์ปิดของเราได้แต่ว่าเครือข่ายเนี่ย ถ้าเข้าในไลฟ์สดก็จะจะได้เอกสารไปศึกษาก่อนนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากสมัครเสร็จนี่ก็ขอเชิญนะครับเชิญ สมัครอบรมหรือติวสอบกับเราในเครือข่ายนี้แหละนะครับ เข้าไปที่สอบครู ดอท คอม นะครับหรือว่าในเพจใน ใน Facebook ตัวนี้ก็ได้นะครับสมัครตามเครือข่ายเพื่อที่จะได้เอกสารไปศึกษาก่อนเตรียมไว้ว่าเจอวิทยากรในวันไลฟ์สดก็จะได้อ่านทวนเตรียมตัวมาลองทำข้อสอบมาแล้วมาเจอ จะได้พูดคุยซักถามได้ชัดเจนนะครับเพราะนั้นตอนนี้ข้อสอบเราพร้อมแล้วที่จะส่งให้คนที่ลงทะเบียนมานะครับเครือข่ายเราประมาณแสนคนเนี่ย ขณะนี้เนี่ยน่าจะลงทะเบียนไป หลายร้อยคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นห้องหนึ่งห้องหนึ่งเราจะไม่ได้ไม่อยากจะได้เยอะนะครับจากครั้งละประมาณสองร้อยคนเพื่อที่จะจะให้ทั่วถึงแล้วก็จะได้ตอบคำถามคนที่สงสัยได้ครบทุกคน นะครับอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของดร.สมนึกแต่ว่าถ้ามันมีเยอะก็รอฟังกันไปก่อนเพียงแต่ว่าเข้ามาดูในรอบแรกท่านก็จะได้ประสบการณ์ขั้นสูงในการเตรียมตัวเข้าสอบแล้วก็จะมีเอกสารคือโอนเงินเข้า สำนักงานทันทีก็จะได้ใน สองสาม วันก็จะได้เอกสารมาศึกษารอจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับก็จะกำหนดตารางว่าจะเป็น เช้าเที่ยงเย็นหรือว่าตอนกลางคืนด้วยเพราะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกก็จะดูเสียงส่วนใหญ่ที่สมัครเข้ามาแล้วก็จะกำหนด เวลาให้นะครับแต่ว่าช่วงหยุดยาวเนี่ยเราอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กับทีมงานของเรานะครับก็คือผู้ที่จะสอบแล้วก็ วิทยากรก็จะได้ พูดคุยกับเราเป็นทำความเข้าใจพื้นฐานเสร็จแล้วก็ ค่อยไปอ่านมันจะมีอีกหลายรอบนะครับเอารอบแรกให้ดูว่าเข้าใจหรือว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถแค่ไหนซะก่อน หลังจากนั้นค่อยมาต่อยอดกันใน เรื่องต่อๆไปนะครับแล้วก็ทำความชัดเจนในเรื่อง ภาคกตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ภาคกเนี่ยก็จะมีสามตอนอยู่แล้วนะครับตอนที่หนึ่ง สอง สามซึ่งเป็น ไม่เบิกไม่เมาของครูก็คือของ ข้าราชการพลเรือนก็คือ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์กับภาษาอังกฤษ นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยทีมงานติวเตอร์ที่มีคุณภาพนะครับมีความรู้ความสามารถและก็ประสบการณ์สูงที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเพื่ออนาคตของทุกท่านนะครับสำหรับสมาชิกกพและข้าราชการครูที่อยากจะไปสอบกพหรืออาจจะสอบเอาคะแนนไว้เพื่อที่จะไปสอบครูในอนาคตก็น่าจะมาลองนะครับเพราะว่าครูก็จะสอบต่อเนื่องกันพร้อมๆกันเนี่ยหลังจากนี้หรืออาจจะก่อนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ก็มีการประกาศของกระทรวงของสพฐมาแล้วว่าอาจจะสอบภายในเมษาพฤษภาก็คงจะพูดกันในคลิปอื่นอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ดร.สมนึก นนธิจันทร์ก็ขอเชิญชวนน้องๆที่เตรียมตัวจะสอบกพนะครับในหนึ่งในแปดแสนคนเนี่ยเข้ามาร่วม ทำความ รู้จักกันแล้วก็ติวสอบวิชาที่ตัวเองจะต้องสอบนะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนแล้วก็ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาคุยกันรายละเอียดกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ